สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยอะไร ปลูกแตงกวาอินทรีย์แล้วก็ออกดอก หรือว่าการให้ปุ๋ย เพราะว่าทุกคน ไม่ใช่ทุกคนนะคะ หลายคนยังสับสนว่าจะให้ปุ๋ยแตงกวานะให้ช่วงไหน เพราะว่าบางคนก็บอกว่าแตงกวาหนูเนี่ยออกดอกมีแต่ตัวผู้ บางคนก็บอกว่ามีแต่ตัวเมีย อันนี้ก็คือความสมบูรณ์ของเขาอาจจะไม่เท่ากัน ป้ากิ๊กก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เมียล้วนผู้ล้วนนะสาเหตุมาจากอะไร แต่ที่ป้ากิ๊กปลูกนะส่วนมาก ก็จะมีทั้งดอกตัวผู้ตัวเมียนะคะ อ่ะ กลัวลืมค่ะ คุยเพลินแล้วก็เดี๋ยวจะลืมนะคะ อืม เสียงนก <laughs> แคปหน้าจอไว้นะคะ รายการสินค้าป้ากิ๊กนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ส่งถึงประตูบ้าน นั่งกดอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องไปตระเวนหาซื้อให้เหนื่อย น้ำมันรถก็แพงเนาะ ไม่ต้องไปให้เหนื่อยค่ะ อันนี้คือเบอร์ติดต่อป้ากิ๊ก แล้วก็ไลน์ป้ากิ๊กพิมพ์จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ ก็มี เอฟ ซี ใหม่ๆ ที่จริงก็ไม่ใหม่หรอก ติดตามมานาน แต่ว่าไม่เคยติดต่อ ไม่เคยแชทเข้ามา ก็แชทมาเอาปุ๋ยไปใส่ผักเยอะแยะนะคะ ผู้สูงอายุก็เยอะ ทีนี้เราจะมาคุยเรื่องแตงกวา ที่จริงนะ ป้ากิ๊กก็สอนปลูกไปเยอะแล้วเนาะ หลายคลิปละ แต่ทวนนิดนึงเนาะ เพื่อให้คนที่ไม่เคยปลูก มาปลูกแตงกวาไว้กิน เราไม่ต้องไปปลูกเยอะแยะนะ ไม่มีพื้นที่ก็ปลูกได้นะคะ อยู่ทาวน์เฮาส์ อยู่ บ้านจัดสรรเล็กๆที่ไม่มีพื้นที่ก็สามารถจะปลูกเนี่ย เอากระถางนี้มาตั้งไว้ข้างบ้าน สองสาม กระถาง เราก็จะมีแตงกวาไว้กินแล้ว อันนี้ป้ากิ๊กก็ปลูกแค่สี่กระถาง ก่อนนี้ปลูกเยอะกินไม่ไหว กินไม่ไหวก็เลย คิดว่าเอาทีละนิดดีกว่า พอเราเราเริ่มเก็บกินนะคะ เก็บที่จริงแตงกวาปลูกหนึ่งเดือนก็เก็บได้แล้ว แล้วก็เก็บต่ออีกหนึ่งเดือนก็เป็นสองเดือนเนาะ ถ้าเขาเริ่มให้เราเก็บนะคะ หนึ่งเดือนให้เริ่มให้เก็บ เราก็ปลูกสำรองไว้เลยก็ได้ค่ะ วิธีปลูกง่ายนิดเดียวนะคะ เอาง่ายๆ ไม่ต้องพิธีรีตอง ถ้าจะง่ายที่สุดก็คือเอาดินใส่ถุงอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เอาเมล็ดเขาเนี่ยเสียบลงไปเลย แต่ดินจะต้องข้างล่างนะคะ ต้องรองด้วยปุ๋ย ปุ๋ยหมักก็ได้ ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ ปุ๋ยนั่นนะคะ ปุ๋ยหมักชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์ บางคนก็จะงงว่ามันต่างกันตรงไหนป้ากิ๊ก ปุ๋ยหมักก็คือผ่านการหมักมาก่อนนะคะ ให้ย่อยสลายอย่างน้อยๆก็เดือนสองเดือน แต่ถ้าปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ผ่านการหมัก แต่ก็มาจากอินทรีย์วัตถุที่เขา เอาไปตากเอาแห้งนะคะ มาจากอากาก กากอ้อย กากถั่วเหลือง กากจากโรงงานเบียร์ โรงงานน้ำตาลต่างๆ คืออินทรีย์วัตถุพูดง่ายๆเนาะ เอาไปตากให้แห้งแล้วเขาก็เอามาบดรวมกัน อย่างนี้ เขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ เขาเก็บได้นานนะ
อินทรีย์ก็จากสิ่งที่มีชีวิตนั่นแหละ
คุณลุงบอกว่ามาจากสิ่งที่มีชีวิต นะคะ พืชผักต่างๆนั่นแหละ
สัตว์ด้วย
อืม พืชบางคนเขาบางสูตรของเขาก็อาจจะมีปุ๋ยปุ๋ยคอก ปนมาด้วยนะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ สารพัดปุ๋ยอินทรีย์ เอาตัวเนี้ยไปรองก้นกระถางตรงกลางๆนะคะ ใส่ดินลงไปแล้วก็เอาตรงนี้ใส่ตรงกลาง ใส่เยอะไหมมากน้อยก็กะกะเอากันแล้วกันประมาณนี้ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าเป็นปุ๋ยหมักก็ใกล้เคียงกันก็ใช้อย่างนี้แหละนะคะ เอาใส่ตรงกลาง หรือว่าจะใส่ฮิวมัสก็ได้นะคะ เอาไว้เป็นอาหารให้เขา ทีนี้ ถ้าใครไม่ปลูกลงอย่างนี้เลยก็อาจจะอาจจะเอามาเพาะอย่างนี้ก่อน ให้เขาเป็นต้นอ่อนขึ้นมาแล้วมีใบจริงสัก สามใบสี่ใบนะคะ แล้วก็แตงกวาที่จะปลูกนะ คนไม่เคยปลูกก็ไปเลือกเอากันแล้วกัน อันนี้แตงร้าน แตงร้านก็คือลูกจะใหญ่นะคะ ลูกจะใหญ่ เนี่ยเหมาะเหมาะสำหรับเอาไปกินเป็นแตงสดหรือว่าเอาไปตำส้มตำนี่อร่อยมาก
ตำแตง
อืมตำแตง แต่ถ้าเป็นแตงกวาอย่างนี้ อันนี้เหมาะกับการที่จะเอามากินเป็น
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงต่างๆ กินกับ หมูสะเต๊ะอะไรประมาณเนี้ย
ข้าวมันไก่
กรอบอร่อย หั่นวางข้าวมันไก่ แล้วก็ต้มจืดอร่อยมาก ต้องเป็นตัวนี้นะคะ ความหวานความอร่อย
บะจ้อ
อืม <laughs> ต้มจืดบะช่อนี่แหละนะคุณลุงเนาะ เราต้มทีละเป็นหม้อเลย อ่ะทีนี้ป้ากิ๊กก็จะเพาะในนี้ให้ดูนะ เราไม่ต้องใส่เยอะใส่เมล็ดเดียวนะคะ ป้ากิ๊กจะเพาะ อันนี้แตงกวา บางบางคนเขาก็ใส่สองเมล็ดแล้วก็เลือกเอาต้นที่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยสักเก้าถุงสิบถุงเราก็ใส่เมล็ดเดียว นะคะ การวางถ้าเราดูไม่ออกนะ ที่จริงเขาจะเอาหัวแหลมๆทิ่มลงไปรากอยู่ข้างล่าง ถ้าดูไม่ออกก็เอานอนลงไปอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะยกหัวขึ้นมาเองแล้วก็กดลงไป กดลงไปแล้วก็ปิดไว้ แค่นี้ นะคะ รดน้ำ เอาไว้ในร่มรำไรก่อนก็ได้ จน สามสี่ วันเขาโผล่ขึ้นมาแล้วก็ออกแดดนะคะ ทำสักเก้าถุงสิบถุงแล้วก็เลือกเอาต้นที่สมมุติว่าถุงไหนไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ยังไงก็คือ โตก็ไม่โตใบก็ม้วนม้วนหงิกหงิกงองอไม่เหยียดออกมาคือไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอาเอาต้นที่สมบูรณ์แล้วก็เอามาลงปลูกในนี้ พอได้สัก สามสี่ ใบปลูกวิธีปลูกก็เหมือนที่ป้ากิ๊กบอกนั่นแหละเอาปุ๋ยรองตรงกลางกระถางนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ลงไปปลูกเลยนะถ้า สามสี่ ใบเนี่ยก็จะได้ออกมาลักษณะนี้แต่วันนี้ที่ป้ากิ๊กถ่ายก็คือป้ากิ๊กไม่ได้เน้นให้ปลูก
ดินระบายน้ำบ่
นะ เพียงแต่ทวนทวนความจำ ป้ากิ๊กจะมาแนะนำว่า แตงกวาเริ่มออกดอกอย่างนี้ให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวได้เลยนะคะ เราจะดูว่าเขาเป็นตุ่มๆออกมา เนี่ยอันนี้ดูรู้เพศแล้วนะคะ คุณลุงส่องเห็นไหม ยาวๆนี่ก็คือดอกตัวเมีย ที่มีลูกยาวๆเนี่ยก็คือลูกแตงกวา เป็นดอกตัวเมียพร้อมที่จะมีลูก ถ้าได้รับการผสมเกสรลูกก็จะโตเลยนะคะ อันนี้ดอกตัวผู้ต้นนี้เป็นแตงร้านต้นนี้เป็นแตงกวานะคะต้นเล็กๆแตงกวาต้นใหญ่ๆที่เป็นแตงร้าน สังเกตก็คือข้อจะยาวใบจะใหญ่ลำต้นใหญ่
เนี่ยชี้ชี้ดอกตัวเมียให้ดูเลยตัวเนี้ย
อ่าอันนี้เป็นเห็นไหมลูกออกมาแล้วอันนี้คือลูกตัวเมียเขา
เนี่ย
อันนี้เป็นตัวผู้ น่าจะบานพร้อมกันเพราะว่าเหลืองแย้มออกมาแล้วอันนี้ก็เหลืองแย้มแล้ว น่าจะบานพร้อมๆกันเราก็เช้านะคะ เราตื่นขึ้นมาเอาเอาเอาเรื่องปุ๋ยก่อนเนาะป้ากิ๊กก็จะข้ามไปแล้วตรงเนี้ยเราให้ปุ๋ยได้แล้วนะคะเราก็ มาเขี่ยข้างๆเนี่ยใส่ปุ๋ยให้เขา นะ ป้ากิ๊กใส่ถุงมือก็ใช้มือเลยเร็วดีแล้วก็เอา ปุ๋ยขี้ค้างคาวนะคะ หรือใครมีตัวอื่นก็แล้วแต่สะดวกนะ ใส่ เนี่ย
ตัวขนาดไหนบอกให้ใส่มาก
โรยก็กะกะประมาณสัก เนี่ยประมาณสักสองช้อนถ้าช้อนเดียวคงไม่ทั่ว คงไม่ทั่วถึงเพราะว่ากระถางกว้างเนาะ
ช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยได้ครึ่งเดียว เนี่ยได้ประมาณเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยเนี่ย ได้ครึ่งเดียว ก็รอบกระถางนี่ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ ให้บ่อยไหม เจ็ดถึงสิบวันครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยเราแค่เนี้ยแล้วก็ปิดปิด ก็รดน้ำ นะคะ เขาจะได้ติดลูกแล้วที่สำคัญนะ ฮอร์โมนอย่าลืมค่ะ ถ้ามีฮอร์โมนใช้ร่วมกับน้ำส้มควันไม้ ถ้าใครไม่มีฮอร์โมนตัวนี้ก็ไปเอาฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดกันแล้วกันทำเอาเองนะคะถ้าใครมีก็สะดวกก็อย่างนี้ก็เอาเก็บไว้ใช้ได้เลย แล้วก็น้ำส้มควันไม้ผสมกันพ่นให้เขา กันเพลี้ยกันหนอน แมลงวันทอง นะคะป้องกันแล้วเต่าทองเต่าแตงนะชอบมากัดอย่างเงี้ยเนี่ย ชอบมากเลย ใบใบแตงเนี่ย เขาเรียกว่าเต่าทองเนาะ
พูดพูด
เอาทีนี้พอให้ปุ๋ยเสร็จแล้วก็รดน้ำตามเลยนะ แล้วการพ่นฮอร์โมนพ่นตอนไหนพ่นตอนเย็นๆก็แล้วกัน เนาะ
จะได้ไม่ต้องโดนแสงแดด
หมดแดด หมดแดดไม่มีแสงแดดก็มาพ่นเนี่ย ช่วงนี้ไม่มีแดดแล้วพ่นได้เลยค่ะ แต่ว่า ต้องอยู่ใต้ชายคา ถ้าฝนตกแล้วอย่าพ่นนะ ไม่มีประโยชน์ค่ะ การชะล้างก็จะไหลออกไป
พูดเรื่องเกสรนะ
อ้าวเมื่อกี้ถึงไหน การผสมเกสรจะบอกว่า
ตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวก็หาว่าติดแล้ว
ตัวเมียเป็นอย่างนี้ ตัวผู้เป็นอย่างนี้ให้บานพร้อมกัน คือตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจะบานพร้อมกันเลยนะคะ ตัวผู้ก็บาน ตัวเมียก็บาน เราก็มาเด็ดเอาตัวผู้มาแต้มให้เขา แล้วผสมเกสรช่วงไหน ตื่นมาตอนเช้าถึงสามโมงเช้าอย่าเกินนั้นนะคะ ถ้าเกินแล้วก็ประสิทธิภาพจะไม่ดีละ ดอกก็จะ เริ่มจะหุบ นะคะ เริ่มจะหุบ เริ่มจะเหี่ยว แล้วทำไมเขาปลูกเยอะๆ เขาไม่ต้องผสมเกสร อันนี้ก็คือ
เราปลูกน้อย
เอ่อ ปริมาณเขาเยอะ แมลงเข้ามาช่วยผสมค่ะ แน่นอนเลยการปลูกเยอะๆเนี่ย เช้าๆนะคะ จะมีตัวผึ้ง มีผีเสื้อ มีแมลงต่างๆ มาช่วยผสมเกสร เขาก็จะติดของเขาเอง แต่ถ้าเราปลูกน้อยๆต้นอย่างเงี้ย ตัวแมลงเขาไม่ได้กลิ่นเนาะ มันมีน้อยต้น ไม่ได้ส่งกลิ่นไปไกลๆ เราก็ต้องมาช่วยเขา เราปลูกเหนื่อยละ แค่ สามสี่ ต้นนะ เราก็ตัดใจหน่อยค่ะ ลงมาดูแล้วก็เด็ดเอาตัวผู้มาแต้มตัวเมีย ก็จะติดค่ะ ติดจริงๆ ติดทุกรอบ ถ้าเราผสมให้เขา เราก็จะมีแตงกวาไว้กินนะคะ
บอกด้วยแต้มไงเด็ดเอาใบกลีบมันออกอะไรยังไง
เด็ดตัวพอดียังไม่บานเนาะ
พูด
เด็ดตัวผู้มาแล้วก็เอาเอา เอากลีบเขาออกนะคะ ให้เหลือแต่เกสรหรือจะหุบลงก็ได้ แล้วก็เอามาแต้มเบาๆนะ ตรงกลางเนี่ย ก็เป็นอันว่าเสร็จไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ เข้าใจนะ บางคนยังไม่เคยปลูกแตงกวาตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียยังไง
บอก บอกด้วยบางทีคนนึกว่าติดแล้วอย่างนี้ไม่ติดนะถ้ามัน
บางคนบอกว่าเออ แตงกวาหนูนะ ออกมาเป็นลูกแล้วทำไมมันร่วงป้ากิ๊กก็เขาร่วงเขาไม่ได้ผสมเกสร ธรรมชาติของเขาก็คือเขาตัวเมียเขาจะมีติดมาอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า
แสดงเพศ
มีอย่างนี้เขาแสดงเพศให้รู้ว่าเป็นดอกตัวเมีย อันนี้ดอกตัวผู้ ไม่ใช่ว่าออกมาอย่างนี้แล้วก็ปล่อยแล้วจะติดเลยไม่ใช่นะคะ เข้าใจผิด วันนี้ป้ากิ๊กปลูกนะส่วนมากมันจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียตามมาเราเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวเมียอยู่ตรงยอดนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็ต้นนี้รู้สึกว่าตัวเมียเยอะด้วยนะ เนี่ยป้ากิ๊กดูเห็นไหมหนึ่งสองสาม สี่กับตรงยอด เป็นเป็นตัวเมียสี่แล้วค่ะ เห็นไหม สี่ลูกละ อันนี้น่าจะเป็นแตงร้านนะ สังเกตดูเนี่ย ลำต้นจะใหญ่และใบจะกว้างจะยาว
ถ้าไม่ผสมมันก็จะเหี่ยวไป
อืมจะเหี่ยวไปเลยค่ะ
ต้องบอกเขาด้วยไม่เข้าใจ
แต่ว่า แตงกวาเนี่ยจะเป็นแตงกวาแตงร้านไม่ต้องสนใจถ้ามีตัวผู้นะคะ เด็ดไปแต้มได้เลยเอาแตงร้านมาผสมแตงกวาแตงกวาผสมแตงร้านป้ากิ๊กทำอย่างนั้นละไม่สนใจอ่ะเขาก็ติดของเขานะ แล้วก็ลองไปปลูกดูนะคะไม่ต้องปลูกเยอะไม่มีพื้นที่ สามสี่ กระถางเอาไว้กินไม่ต้องซื้อแตงกวากิน นะเป็นการเรียนรู้ไปด้วยเราก็จะได้แตงกวาไว้ แตงกวาอินทรีย์ ไปซื้อเขากินยาฆ่าแมลงเนาะเขาต้องพ่นแน่นอนค่ะถ้าเขาไม่พ่นเขาดูแลไม่ไหว เขาก็จะโดนไอ้นู่นเจาะไอ้นี่เจาะเข้าไปขายไม่ได้ราคาเพราะฉะนั้นก็ต้องพ่นยาฆ่าแมลงแน่นอนเลยค่ะแต่ถ้าเราปลูกเองอย่างเงี้ยเราก็หมั่นพ่นน้ำส้มควันไม้สามวันครั้งนะคะ พ่นไปเลย ทุกสามวัน อ่ะโอเคนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากกินแตงกวา อินทรีย์ก็ไปเตรียมกระถางไว้ปลูกเลยค่ะอากาศเริ่มเย็นแล้วแล้วแตงกวานะช่วงอากาศเย็นๆจะติดดีค่ะจะมีลูกให้เราไว้กินดีอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ